สวัสดีกับช่อง Sweet Candy Channel นะครับ วันนี้พวกเรามาอยู่กันในเกม Minecraft ครับ วันนี้เราจะมาสรุปอัปเดต 1.17 ว่ามีอะไรใหม่เพิ่มบ้างแต่ก่อนอื่นไอ creeper เอ็งออกไป อ่ะ
ทีนี้ถ้าอัดได้จะไปอัด
โอ้บึ้มนี้ก็ตายสิ อีผี
จริงๆก็จะอัดด้วยได้
จริงๆจริงๆคุณต้นไม้นี่ควรจะมานะ แต่ว่า <coughs> มีปัญหาด้านเน็ต <coughs> ก่อนอื่นก็ซ่อมหลุม creeper ซะก่อนดีกว่า
บ้านเราพัง ทีนี้ไม่สามารถเล่นด้วยกันได้
ซ่อมหลุม creeper โดยด่วน
แต่ Roblox เราสามารถเล่นได้ใช่ไหม เข้าใจกันใช่ไหม เข้าใจกัน
เข้าใจแหละ อันนี้ ติ้งเรียบร้อย โอเค วางเตียงไว้ <coughs> อันนี้ก็เตรียมข้าวของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
มีหลายอย่างเลยอัปเดตใหม่ เยอะอยู่ แต่เดี๋ยวมันจะมาเพิ่ม
ก่อนอื่นเริ่มที่ของมันจะมีของสองประเภทคือของที่ถูกปรับเปลี่ยนกับของที่ถูกเพิ่มเข้ามา เริ่มที่ของที่ถูกปรับเปลี่ยนก่อนเลยดีกว่า ของที่ถูกปรับเปลี่ยนก็จะมีเล็กๆน้อยๆ ก็คือพวกแร่เนี่ยมันจะเปลี่ยน texture ไปหมดเลย คือปกติไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย โอ้ เก็บ ของพวกนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้ อันนี้โชว์ไปแล้ว แต่ใบไม้นั้นค่อยออกมา เนี่ย เรียงลำดับแรกก่อน ลาปิสมันต้องอยู่แถวนี้นี่ ทอง เพชร emerald คือของพวกนี้มันจะเปลี่ยนรูป มันจะเปลี่ยน texture ไป จากปกติที่มันจะหน้าตาคล้ายๆกัน หน้าตาคล้ายๆสองบล็อกเนี้ย จริงๆมันควรจะเหมือนกันหมดเลย แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
ถ้าใครอยากดูหน้าจอฉัน ไม่ต้องดู
<coughs> สวยงาม
ใครอยากดูหน้าจอฉันไม่ต้องดู
เอาเก็บ ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็เก็บ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เด่นๆเลยก็คือ Jungle Leaf หรือใบไม้ของไม้ Jungle มันจะมีหน้าตาเหมือนมีเศษซากอะไรสักอย่างที่เป็นสีเขียวๆแต่ถือในมือเห็นเป็นสีเหลืองนะ
ฉันไม่รู้นะว่า jungle มีอยู่แล้วหรือเปล่า ฉันไม่รู้ว่า jungle มีอยู่แล้วหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
jungle
สวัสดีเจ้าหมู ฉันไม่ฆ่าแกหรอก
ทุกคนรู้ไหม
ตีเทียน <laughs> ตอนนี้ก็คือของที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่
ทุกคนรู้ใช่
โอ้โห โคตรเยอะ เกือบเต็มกล่อง เริ่มทีละอย่าง อย่างนี้อยู่แล้วกัน แล้วก็คือแร่ มันจะมีแบบที่มันเป็นดำๆมืดๆขึ้นมาอีก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจอแบบนี้ที่ไหนเหมือนกัน น่าจะอยู่ตามเหมือง มันเขียนว่า deep slate ก็น่าจะอยู่ที่ แบบ ลึกๆอะนะ
เกรด
ส่วนสีขาวๆในมือนี่ก็เพิ่มใหม่เหมือนกัน เป็นแร่ที่ชื่อว่าแคลไซต์ ซึ่งน่าจะมาจากแคลเซียมเลยดูออก
แร่แคลไซต์
ลบ
คืออะไรแคลไซต์คืออะไร
แคลไซต์น่าจะมาจากแคลเซียม
แคลเซียมปะทะกับแคลเซียม
มันจะเป็นบล็อกสีขาวๆ ทุบมือได้ไหมเนี่ย
EP ที่แล้วกะว่าจะไม่เฉลย
เอ๊ะไม่ได้
ว่าเพลงนี้มาจากใคร เพลงที่
ทำแผ่นนี้ไว้ เพราะว่าเราจะได้เอาของใส่กรอบ โอเค เก็บของ
เพื่อนเพลงที่เคยร้องครั้งที่แล้ว กำลังตอนนั้นจะไม่เฉลยใช่ไหม
อ่ะฮะ
ว่าเพลงใครแต่สุดท้ายดันเฉลยไปเฉยเลย
ช่างกันเถอะ
เอ็ด27 วิ
พอเลยแกน่ะ
ทำไม
คือพวกไอเทม โอเค เนี่ยแหละ หลักๆ ตูก็ทำมาซะเยอะเชียว ช่างมันละกัน อ่ะ โอเค
อัญเชิญตังมีเข้าห้อง
นี่ด้วยมันจะมีของหลายๆอย่าง
ทุกคนช่วยกันอัญเชิญตังมีเข้าห้องที ทุกคนช่วยกันอัญเชิญตังมีเข้าห้องได้ไหม เอ้ย
อ่ะ ไม่ โอเค ต่อแนวขึ้นด้วย เพราะว่ามันจะมี ของที่วางบนผนังนิดหน่อย อันนี้วางบนผนัง hanging root ออกแนวเป็นรากไม้กับไลเคน มันก็ต้องแปะอย่างนี้แหละ อู้วางพื้นได้ด้วยเหรอ วางได้ทุกที่ทุกเวลา
ทุกที่ทุกเวลา
<laughs> ออกแนวเป็นแบบเส้นทางอันสวยงามนะจ๊ะ นี่ต่อลงน้ำไปเลย กรอบรูป อันนี้ก็เพิ่มมาใหม่เหมือนกัน เป็น Glow Item Frame ก็คือเป็น กรอบรูป ที่มีกิมมิคพิเศษคือเรืองแสงได้ ก็ว่าหนึ่งนะ โอเค เอากรอบรูปใส่ไปในกรอบรูป
อะ
ทีมาก
อะไรนะ เอ็งพูดว่าอะไรนะ
เงียบไปเลย
เมื่อกี้เอ็งพูดว่าอะไรนะ
ก็เอากรอบรูปใส่ในกรอบรูป จริงๆนะ อันนี้
ใส่เข้า
ที่ถืออยู่ในมือคือ มันจะมีอันใหม่คือ rare iron ก็คือเป็น iron พอขุดเสร็จแล้วมันจะได้เป็น อัดก้อนแบบนี้ มาแทนที่จะได้เป็นแบบ เนี้ย และก็เช่นเดียวกันกับทอง นั่นแหละ รวมถึง copper อันใหม่ด้วย ก็หน้าตาแบบนี้ copper ได้ ingot ใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตามันทองแดง เพราะมันคือทองแดงไงล่ะ แต่ก็ amethyst สวยงาม ก็แค่จะมาโชว์ของสักเล็กสักน้อย เก็บให้หมด ไอ้พวกเนี้ยไม่จำเป็น อู้บล็อก amethyst ฉันไม่เอาออกมาใส่ตัวให้หมดก่อนเลยดีกว่าตอนนี้ เอ๊ะ เสียงอีหยังวะ
เสียงหมา เสียงหมามั้ง
อันนี้รีวิว อันนี้ไปแล้ว อันนี้ ยัง อันนี้ยัง ยัง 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 อันนี้ยัง
จะยังอีกนานไหมแก
ยัง นี่ก็ยัง นี่ก็ยัง โอเค พวกนี้คือ
ถามหน่อยแกจะยังอีกนานไหม
ไปหมดแล้ว เหลืออีกเต็มตัวเลย บล็อกถัดมา ที่เพิ่มเข้ามาคือ amethyst เวลาเหยียบแล้ววางก็จะมีเสียง โอ้ วืด
ติ๊กติ๊กติ๊ก อะไรวะน่ะ
นั่นแหละ อันนี้อีกอันหนึ่งคือ budding amethyst มันจะเป็น amethyst หน้าตาแบบแตกๆ เหมือนกันแหละ แล้วก็มีเป็นผลึกแร่ อันแรกคือคลัสเตอร์ ใหญ่สุด
แร่คัตเตอร์นั่นเหรอ คัตเตอร์ไม่มีแร่คัตเตอร์ไม่ใช่แร่นะ คัตเตอร์มันของที่เอาไว้ตัด
กูปากไป กูปากไป โอเค อันนี้คือขนาด ค่อนข้างจะใหญ่ ปานกลาง เล็กจิ๋ว ดูเหมือนว่ามันจะเหมาะกับการมาอยู่บนบล็อกนี้มากกว่า นั่นแหละ ถือว่าสวยงาม ต่อมาเป็น pointed dripstone โอ้ โอ้ วางนี้ไม่ได้เหรอ งั้นก็แบบนี้แล้วกัน ที่วางนี่คือ dripstone block ก็คือบล็อกของอันนี้นี่แหละ อู้ มันวางที่พื้นได้ไหม ก็คือออกแนวเป็นหินงอกหินย้อยนั่นเอง มัน มีหินงอกข้างไหม ไม่มีนะ เอ๊ะ มีน้ำหยดด้วย แต่จะไม่ผิดเหมือนจะเป็นบล็อกลาวาอยู่ ถ้าเป็นลาวาอยู่ข้างบนหนึ่งก็มันก็จะมีลาวาหยด <laughs> โอเค ต่อมา moss carpet อุ๊ติด ก็ เช่นเดียวกันคือไว้วางที่พื้น มันจะเป็นปูพื้น ฮิฮิ โอเค ฮ่าฮ่า ไม่มีถังขยะซะด้วยสิทำไงดีเนี่ย รู้สึกว่าข้าวของมันเกะกะจริงๆรอสักครู่ รีวิวแล้วไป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 แล้วแล้วก็ไปแล้วลงถังขยะให้หมด เอาของล็อตใหม่ออกมา อันนั้นไว้ที่หลัง ออกไป อู้ excellent
แอ็กโซลอตอีกแล้ว
ไม่ใช่สิจะไปผลลัพธ์
ไอแอ็กโซลอต
เอาอะไรก็ดี นี่ดีกว่า
มะม่วง
โอเคลงถังขยะไปซะ ต่อมาคือมอสบล็อก ใช่หน้าตาแบบแผ่นนี้ อู้มืดแล้วนี่นะ ฉันรู้สึกว่าพื้นมันเรืองแสง มันชื่อโกไลเคนฉะนั้นมันจะเรืองแสง และของพวกนั้นก็ด้วย อู้ซอมบี้เยอะจัง หลับตาลง เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า <laughs> พอเถอะ นั่นแหละ ก็บอกว่าหน้าต่างแบบว้าย ตา
เป็นไรวะ
ดาบดาบดาบตัวอยู่ไหนดาบ รีบเผาไปตายไปซะ
เป็นบ้าเลยวะ
โอ้ตายห่ามแล้ว
ถามหน่อย ทำไม เองไม่พีทู
เพราะเดี๋ยวฉันจะทดลอง damage ของหน่อยๆนะ <laughs> ต่อมาคือ rooted dirt ก็จะเป็นดินที่หน้าตาพื้นที่เก็บข้อมูลเต็มหน่อยกลับมาใหม่แล้วกัน
ตลาด
โอเคกลับมาละ rooted dirt คือเป็นดินที่แบบหน้าตาประหลาดประหลาดหน่อยแล้วก็กูโดน creeper เพิ่มอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไปนอนเถอะ creeper นั่นแหละ แล้วก็บล็อกใหม่บล็อก tuff ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอที่ไหน เอ็งคืออะไรวะโอเคกูขึ้นไป อ่ะเป็นเข้าโซนพืชกันบ้าง Big Deep Leaf ใช่
พืชจะเยอะหน่อยนะ
ใช่เพราะว่า มันก็จะมีพืช โอเค คือต้นสูงสูง ซึ่งก็ต่อสูงได้ไกลเชียว ความสามารถพิเศษก็คือว่าเรายืนอยู่ข้างบนมันสักพักหนึ่งมันก็จะร่วงลงมาแบบนี้เลย แถมมันยังมีต้นเล็กด้วย วางไม่ได้เหรอ
สังเกต
วางได้ที่ไหนบ้างเนี่ย
ที่บ้าน
วันนี้วางไม่ได้ อู้วันนี้วางได้ มันก็จะเป็นต้นเดียวกันแต่ดูทรงแล้วคงจะยังไม่โต อ่ะ ก่อนอื่นก็ต่อพื้นที่ไว้สักหน่อยนึงดีกว่า เพราะว่าพืชน่าจะต้องวางวันนี้เยอะ ต่อมา โอ้ อันนี้ก่อน spore blossom ของชอบเธอเลย ไว้ตรงนี้ อ่ะ วาง วาง แล้วมันก็จะมีผงสีเขียวๆร่วงลงมา จากชื่อแล้วคงจะเป็นสปอร์ของอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ฉันชอบนะ มันเป็นเอฟเฟกต์ที่ น่ารัก เฮ้ย ต่อมา azalea ก็เป็นต้นไม้หน้าตาเป็นต้นไม้จิ๋วๆไม่มีความสามารถอะไร Flowering azalea ก็เหมือนกันแค่มีดอกนั่นเอง ไม่ตกนะ ลงถังขยะ ไป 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 ไปสิ ว่า
แกอยากเห็นไหมว่าระเบิด 64 อันเนี่ย ถ้าเข้าไปอยู่ใน dispenser แล้วโดนปล่อยออกมาจะเป็นยังไง
ไม่
เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวฉันอัดหน้าจอไว้โอเคไหม
อู้ เฮ้ยไว้คลิปอื่นเถอะ
เดี๋ยวฉันจะอัดไว้นะ
โอเค ต่อมา ใบไม้ ใบของ azalea
อัดไว้ดีกว่า
ใช่ ไอใบนี่แหละ แล้วก็ flower azalea ก็เหมือนกันแต่มีดอกไม้ ฉันคิดว่ามันคงไม่ได้เอาไว้วางแบบนี้แล้วใช่ไหม
อัดไว้ดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวค่อยเป็นคลิปแยก
ต่อมานะครับผม ไม่ใช่สิพึ่งมาละ ไม่ใช่ บล็อก copper
โอเค
ก็จะเป็นบล็อกหน้าตาเป็นส้มๆแบบนี้
อัดหน้าจอเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆ มันก็จะเปลี่ยนสีเป็น สีเบจด้วยกัน ตามระยะเวลา วิธีหยุดการเปลี่ยนสีก็ ใช้บล็อก honeycomb กดใส่มันซะ
ถ้ามาใส่มันก็จะเป็นแบบนี้
ทีเนี้ยมันก็จะ หยุดการเปลี่ยนสี
แล้วเราก็กดใช้เครื่องกันเลย
texture เปลี่ยนไปไหมเนี่ย
เริ่มไป บ๊ายบาย ลิฟ
ตกใจหมดนึกว่ากดไปแล้วมีเสียงเพลงขึ้นเปล่าเพลงเกม เอ๊ะ อู้ผงสีเขียวๆลอยตามลม มาจากไอ้ดอกไม้บรรลัยนั่นใช่ไหมเนี่ย มันก็เลยไม่นานในพวกนี้ก็จะเปลี่ยนสีเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันท้ายคลิปแล้วกัน แล้วก็ผลไม้อัปเดตโกเบอรี่ ไม่กินละโว้ย ไม่เป็นไร มันก็เป็นผลไม้อันใหม่ที่ จากการทดลองแล้วไม่ได้เพิ่มค่าสาระอะไรแต่อย่างใด
ตอนนี้ฉันถ่าย
แค่เอามาให้ดูมันอัปเดตไปละ
ตอนนี้ฉันถ่าย
โอเคตรงนั้นคือถังขยะของเทเลย ในส่วนของก็ใกล้หมดสักทีหนึ่งดูเหมือนว่าอาหารที่ฉันเอามานี่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยว่าฉันไม่หิว
สร้างเพิ่มแบบ
โอเคเหลืออีกแค่ห้าชิ้น อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ทาง
ไอ้ซ้ายอะไรเนี่ย โอเค ซึ่งอันถัดมาเราจะไปรีวิวกัน แถวๆในน้ำหน่อยๆ ถังน้ำที่มีตัวเอ็กซ์ลอต ก็คือวาง ก็จะมีน้ำออกมากับตัวเอ็กซ์ลอต เจอกัน
ต้องหาดิเซนเซอร์อีกแล้ว
ตักน้ำคืน
ได้ดิเซนเซอร์อีกแล้ว
โอ้โอ้ฉันนึกว่าฉันจะตักเอ็กซ์ลอตมาได้เบะได้สิ นั่นแหละ ลงไป กับไข่สปาสลอต อุ๊บ เอ๊ะทำไมน้องมีเอฟเฟกต์ลอยออกมาจากตัวน้องล่ะ
พร้อมยิงออก
แถมน้องตัวเอียงอีกต่างหาก
พร้อม
ไปทำอะไรมาฮะ ไม่มีอะไร โอเค มันก็จะเป็นตัวน่ารักน่ารัก ขึ้นบกก็ได้ น้อง
อย่างไม่หมดต้องซ่อมด้วย
น้อง
ยังไม่หมด
น้องจูงได้นะ
ต้องซ่อมด้วย
แต่ขอจูงหน่อยสิ
เป๊ะ ที่ทาง
ไม่โดนอ่ะ
ตอนนี้ช่วยวาง
เอ้า
โอ้ค้างค้างค้าง
โอเค น้องก็จะเดินแบบ สงบสุขสุดๆ แต่ทำไมเคยเห็นที่หนึ่งที่แบบ จูงน้องแล้วน้องวิ่งวนรอบตัว
ตอนนี้แมปเกือบจะพังเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แมปฉันเกือบจะพัง แหลกจัด นี่ระเบิดยังไม่หมดนะเนี่ย
ค่ะเราไม่รู้ว่า drop อะไรหรือเปล่าน่าจะไม่ drop อะไร
อีก 3 อัน
นั่นแหละ ลงไปเลยน้อน ต่อมาปลาหมึกเรืองแสง ที่ชนะกันเนี่ย ฮะ
ไม่ได้
Axolotl ค่ะ Axolotl ฆ่าปลาหมึก
ฮะ อะไร
งั้นคงต้องไปแยกบ่อกันบ่อนั้นของปลาหมึกนะ แล้วก็ใช่ เวลาปลาหมึกตายก็จะ drop glowing sac มันก็จะเป็นเหมือน ink sac ที่มันเป็นของปลาหมึกตัวปกติ ขอยืมน้ำหน่อยนะนอนๆ
อะไรบอก
เฮ้ย ลงไปทำไมออกไป อ่ะปลาหมึก ได้แหละลงไปว่ายในนั้นซะ เอาไอ้สลัดเข้าไปไว้ในนั้นตัวหนึ่งแล้วปลาหมึกก็จะโดนกัดตาย ดูเหมือนปลาหมึกจะไม่ถูกกับ axolotl พอเอาไปไว้คงแต่กับ axolotl ก็โดน axolotl กัดเลย
อะไร
ปลาหมึก น่าสงสารนะครับ
น่าสงสารเขาน่ารักเฉยเลย
แล้วก็เอาถัดมา powder snow bucket ตรงไหนดีล่ะ
เทียนทีไม่หมดสักทีเว้ย
แต่ก่อนอื่นถังเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ย โยนลงน้ำไปก่อนแล้วกัน ดินแซก ไม่จำเป็น เอาไปเล็กตลอดฉันให้ โอเคขุดหลุมให้ฉันหน่อย เวลาวางแล้วมันจะได้ก้อนอะไรสักอย่างนึงออกมา วางได้บล็อกเดียวนี่นะฉันนึกว่าวางได้หลายบล็อก แล้วพอโดดลงไปมันก็จะเริ่มขึ้นเอฟเฟกต์ เป็นหิมะขึ้นมารอบจอนะครับผม เพราะใจเป็นสีฟ้าแล้วก็ตุ้ม
บอกอะไรของเองนะ
ตุ้ม
หิมะเหรอ
ตุ้มนั่นไง กระโดดยากมากออกไม่ได้
ชนเลย อย่า
แล้วพอเราออกจากมันมามันก็จะเริ่มมีเอฟเฟกต์โอเค กลับที่เดิมอีกไป ใช่ มันจะทำให้เลือดลด เคยลองแล้วกับหมา แล้วสุดท้ายเด็ดสุดเลย spyglass
คืออะไรวะสไปการ์ด
เป็นกล้องส่องฮานะครับผมไม่ส่องฮาสิ
ส่องอะไรก็ได้
ทำให้เราสามารถเห็นรายละเอียดได้ดีขึ้นนะครับ
เขาชอบมันที่สุด
ทั้งเอฟเฟกต์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับเราส่องเห็นหมดเลย ส่องไปตรงนั้นดีกว่า อันนี้เห็นทุกไอเทม
เยี่ยม ยังไม่หาย
เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง Amethyst แล้วก็ ซอมบี้
ส่ง
ฉันอยากชอบเลย นี่คือของที่ถูกใจที่สุดแล้วคือ spyglass ซึ่งมันก็มีสูตร craft อยู่นะ ก็คือใช้อันเนี้ยสองอันตั้งเป็นเส้นตรง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว หุบปากไป
เฉยเลย
ยังไม่นอนนะ เพราะว่ามันใกล้จะจบคลิปแล้ว เอ้เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ถังขยะหรอกเหรอ อ๋อ นี่ไงกรอบรูปยังอยู่ดี ยังอยู่ดี แล้วก็ยังอยู่ดี ดีที่เราไอ้นั่นใช้มันเร็ว โอ้ โอ้ นอนก่อนดีกว่า <sighs> ฉันต้องได้จะเป็น ข้อมูลเต็ม โอเคมันว่ามันมีสูตรคราฟอยู่แล้วกัน เดี๋ยวขึ้น ให้ดู โอเค ขอจบคลิปจะเป็นเท่านี้
คลิปฉันยังอัดไม่เสร็จเลย
ไม่ไหวและ2รอบแล้วนะ Goodbye.
ฉันจะปิดเลย บ๊ายบาย